เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลาย มื้อนี้รายการ Dhammasabaisabai USA นี่ก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศ หลังจากที่อาตมาได้เดินทางมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ก็วังสี่ห้ามื้อนั่นละมื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน location จากสหรัฐอเมริกามาเป็น ทุ่งไร่ปลายนา ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นยามมื้อแลงซึ่งอาตมาภาพได้เดินทางมาเยี่ยมเขาเรียกว่ามาเยี่ยมครอบครัว จริงๆแล้วก็มาเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่แหละแต่ว่าโยมพ่อโยมแม่เพิ่นก็ได้ล่วงลับดับขันไปบางสองปีที่ผ่านมา แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีพี่สาวพี่ชายอยู่ ก็ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นก็ถือว่าเป็นปกติทุกๆปี ในมื้อนี้ก็ได้ นำพาท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกว่า กลับมาสู่ถิ่นกำเนิด คืออาตมาภาพเนี่ยก็มาจากท้องไร่ท้องนา ก็หนีจากบ้านจากซองไปประมาณเกือบสี่สิบปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุ่งไร่ทุ่งนาแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นแผ่นดินเกิด อยู่ไสก็แล้วแต่ก็บ่มีความสุข เท่ากับสถานที่ที่เฮาเกิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่อาตมาก็อยู่กับโยมพ่อโยมแม่มา ก็สิบสอง สิบสามปีณสถานที่แห่งนี้ท้องไร่ท้องนานี่เฮาก็สิเห็นท้องไร่ท้องนานี่เขียวขจีสวยสดงดงาม พ่อแม่เพิ่นก็เคยสอนว่า สมัยเป็นเด็กน้อยเนี่ย ภาษิตเพิ่นก็บอกว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าวอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหากว่าเฮาอยากได้ความรู้อยากได้วิชาติดโต เมื่อจบโรงเรียนแล้วก็ให้ลูกให้เต้าเนี่ยไปแสวงหาความรู้ไปแสวงหาวิชา เมื่อได้ความรู้ได้วิชามาแล้วได้ความเจริญแก่ชีวิตของตัวเองแล้วเนี่ย พ่อแม่เพิ่นก็สอนประจำว่าอย่าให้เฮา ลืมบุญคุณบ้านเกิดเมืองนอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่เพิ่นเป็นพ่อไร่พ่อนา ถึงว่าเพิ่นยากจนขนาดใดแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นก็เลี้ยงลูกทุกๆคน ให้เจริญเติบโตมีการศึกษาที่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเฮาเดินทางไปไกลแล้ว อยู่ไกลปานใดก็แล้วแต่ได้มีวิชาความรู้มาพัฒนาตัวเองแล้ว ก็ย้อนกลับมาหม่องที่เฮาเกิด หม่องที่พ่อแม่พาอยู่พาทำพาสร้าง ก็ถือว่า บุตรธิดาทั้งหลายถ้าสามารถเฮ็ดแบบนี้ได้ก็ถือว่าเป็นคนมีความกตัญญูกตเวที ต่อสถานที่เกิด ปกติแล้ว พ่อไร่พ่อนาทางอีสานบ้านเฮาหรือว่าทางใดก็แล้วแต่เนี่ย ก็ตอนเช้ามาเพิ่นก็สิพางัวพาควายออกไปกินหญ้ากินยุงไปผูกไว้ตามหลักต่างๆตามป่าต่างๆหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเพิ่นก็สิกลับมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนาตอนนี้แนมไปทางอื่นมันก็อาจสิแล้งแน่แต่ว่าหม่องนี้อยู่ปลายนาของอาตมาภาพ อ่ากะสิมีข้าวเขียวกะสิมีน้ำอุดมสมบูรณ์ก็มีปูมีปลา มีกุ้งมีหอย มีกบมีเขียดฮ้องยามมื้อแลงยามมื้อเช้า เฮาก็สิได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องอ่าเสียงอึ่งฮ้องในบางเวลา เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของพ่อไร่พ่อนา อยู่อย่างมีความสุขตามภาษาของพ่อไร่พ่อนา ถามว่าพ่อไร่พ่อนานี่รวยบ่ก็บอกได้เลยว่าพ่อไร่พ่อนาก็บ่ได้รวย อ่าแต่ว่าก็อยู่เขาเรียกว่าตามอัตภาพ ก็ถือว่า หลักธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือว่า อ่าหลักสันตุติธรรม เพิ่นเอิ้นว่า อันใดพอมีได้ก็มีอันใดบ่พอมี เฮาก็บ่แสวงหาจนเกินไปบ่ให้เกิดโลภจิตบ่ให้เกิดโลภเจตนา อยู่ตามมีตามเกิดอ่าแค่นี้ชีวิตเฮาก็มีความสุขแล้ว ตามพ่อไร่พ่อนาได้ฟังเสียงกบ ได้ฟังเสียงเขียดยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ก็มีความสุขเพราะนั้นก็พาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมาเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนา หลังจากที่หนีจากบ้านจากซองไป สามสิบสี่สิบ ปีมื้อนี้ก็ย้อนกลับมาทุ่งไร่ทุ่งนาก็ถือว่าเป็นการ อ่าตอบบุญแทนคุณบิดามารดาเพิ่นพาทำพาสร้าง อ่าเมื่อไปไกลแล้วก็ย้อนกลับมาหม่องเก่าอันนี้ก็คือหลักของความกตัญญูกตเวที